สำหรับช่วงทดสอบในสัปดาห์นี้เรายังคงเกาะติดกระแสรถยนต์อเนกประสงค์ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่ง segment ที่มีการแข่งขันอย่างสูงในตลาดบ้านเรา โดยรถที่เราได้นำมาทดสอบครั้งนี้ ถึงแม้จะไม่ใช่โมเดลใหม่แบบแกะกล่องก็ตาม แต่สำหรับ Honda CR-V ใหม่ รุ่นปรับโฉมปี 2015 คันนี้นั้น ไม่ได้ปรับแค่หน้าตาอย่างที่คิด แต่จะมาพร้อมขุมพลังใหม่และออปชันที่เพิ่มมา ซึ่งจะมีอะไรบ้างและสมรรถนะจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลย สำหรับ Honda CR-V โมเดลล่าสุดในเจเนอเรชันที่ 4 นั้นได้เปิดตัวในบ้านเราไปตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี 2012 โดยถูกวางไว้ให้เป็นคู่แข่งกับ Nissan X-Trail และ Chevrolet Captiva ซึ่งมีให้เลือกทั้งรุ่น 2.0 และ 2.4 ลิตร พร้อมระบบขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อหน้าและ 4 ล้อแบบ Real Time ซึ่งทำตลาดต่อเนื่องมาจนถึงปี 2014 ก่อนจะทำการปรับโฉมอีกครั้ง พร้อมเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ ในสนนราคาที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เริ่มต้นที่ 1,200,000 บาท ไปจนถึงตัวท็อปที่ 1,580,000 บาท ซึ่งเป็นคันที่เราได้นำมาทดสอบในวันนี้ค่ะ สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกนั้นโดยรวมแล้วยังคงไว้ซึ่งพื้นฐานเดิมโครงสร้างเดิม พร้อมน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอีก 6 กิโลกรัม จากเทคโนโลยีและออปชันต่างๆที่เพิ่มขึ้น บนดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและสะดุดตามากยิ่งขึ้น ตั้งแต่ด้านหน้าที่กระจังหน้าใหม่เพิ่มเส้นสายด้วยวัสดุโครเมียมรับกับกรอบไฟตัดหมอกและแผงใต้กันชนได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ในส่วนของไฟหน้ายังเพิ่มไฟ Daytime Running Light พร้อมระบบส่องสว่างแบบ HID ซึ่งทำให้มันดูสวยคมกว่ารุ่นก่อนชัดเจน ส่วนที่ด้านข้างนอกจากเสริมหล่อด้วยล้อแม็กใหม่ลาย 5 ก้านแบบปัดเงาตัดขอบดำไซส์ 18 นิ้วพร้อมยาง 225 60 R18 ขนาดเท่าเดิมแล้ว Honda ยังเพิ่มออปชั่นความปลอดภัยด้วยกล้องแสดงภาพมุมอับ หรือ Honda Lane Watch มาให้ในโมเดลนี้ ก่อนจะจบที่บั้นท้ายซึ่งจัดชุดโคมไฟท้ายที่ดูมีมิติมากขึ้น พร้อมกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ที่ย้ายชุด reflector ขึ้นมาแนวเดียวกับขอบฝากระโปรง และเสริมความดุดันด้วยการ์ดกันกระแทกสีเทาด้าน ซึ่งทำให้มันดูเข้มและพร้อมลุยมากยิ่งขึ้น จากนั้นมาต่อที่ห้องโดยสารของ CR-V ใหม่ ซึ่งยกชุดมาจากรุ่นเดิม ถือว่าโดดเด่นและครบเครื่องอยู่แล้ว ทั้งงานดีไซน์และออปชันที่ถูกจัดวางอย่างลงตัว และใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อม Paddle Shift หน้าจอแสดงผลแบบ IMID ซึ่งเพิ่มฟังก์ชันแสดงภาพมุมอับจากกล้องที่กระจกมองข้างมาให้ รวมถึง Air Auto แยกอุณหภูมิและอุปกรณ์เชื่อมต่อความบันเทิงแบบครบเซตที่ยังคงมีไว้พร้อมต้อนรับคุณได้แบบสมราคา ถึงแม้ว่าจะไม่มีหลังคากระจกเปิดได้ และนับจำนวนออปชันได้ไม่มากเท่าคู่แข่งจากค่ายนิสสันที่เพิ่งเปิดตัวไปก็ตาม แต่โดยรวมแล้วถือว่าทุกสิ่งให้มาเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวันแล้ว ทีนี้ก็มาถึงไม้เด็ดของ CR-V ใหม่คันนี้ที่ซุกซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรง กับขุมพลังบล็อกล่าสุดที่มากับเทคโนโลยี Earth Dream จับคู่กับเกียร์ CVT ใหม่ทำให้มีพละกำลังเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนอีก 5 แรงม้า พร้อมแรงบิดที่เพิ่มขึ้นอีก 5 นิวตันเมตร ซึ่งให้การตอบสนองที่รวดเร็วในรอบที่ต่ำลง อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกด้วยซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไร รวมถึงสมรรถนะที่ได้จากเครื่องบล็อกใหม่จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปฟังจากคุณกอล์ฟ Autospinn ซึ่งเป็นผู้ขับทดสอบเจ้า CR-V ใหม่คันนี้กันเลยค่ะ
Honda CR-V นะครับโมเดลปี 2015 เนี่ยการเปลี่ยนแปลงหลักๆเลยที่แบบเป็น main ของการเปลี่ยนแปลงจริงๆก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับก็มีการนำเครื่องยนต์ตัวใหม่ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ Earth Dream 2.4 ลิตรเนี่ยมาใช้เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยให้ กำลังสูงสุด 175 แรงม้านะครับพร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ย 225 นิวตันเมตรอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องใหม่เลยซึ่งเป็นเทคโนโลยี Earth Dream นะครับซึ่ง Honda นำมาใช้กับรถ CR-V เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับนอกจากการเปลี่ยนแปลงเรื่องเครื่องยนต์แล้วเนี่ยอีกตัวที่เปลี่ยนให้เหมาะสมกับรถมากขึ้นก็คือเรื่องของเกียร์อัตโนมัติซึ่งมีการนำเกียร์ CVT รุ่นใหม่เนี่ยมาใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้ ในเรื่องของการขับขี่นะครับก็จะบอกว่า เครื่องยนต์ตัวนี้กับระบบเกียร์ตัวนี้ที่มาเนี่ยถือว่าค่อนข้างแมทช์กันมาอย่างดีเลยนะครับให้การตอบสนองที่ดีขึ้นให้ อัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับในขณะที่อัตราเร่งอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอาจจะสูสีกับรุ่นเดิมไม่ได้ดีกว่ากันสักเท่าไหร่ขับก็อยู่ประมาณสัก 11-12 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้เนี่ย คือฟังแล้วดูเหมือนอาจจะเปลืองแต่จะบอกว่าถ้าเทียบในเรื่องของอัตราการเร่งการเร่งแซงหรือการใช้งานน้ำมันให้มันคุ้มค่าเนี่ยเครื่องยนต์ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะครับเนื่องจากเครื่องยนต์ Earth Dream เนี่ย Honda เองเนี่ยก็ตั้งเป้าที่จะใช้ในการพัฒนาให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการประหยัดน้ำมันและปล่อยไอเสียที่ลดลงอยู่แล้ว นะครับ การตอบสนองของรถนะครับช่วงล่างเนี่ยถือว่าให้อาการโยนตัวที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะครับในท้องตลาดอันนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นช่วงล่างที่ให้ความมั่นคงนุ่มนวลแล้วก็ให้ความคมในการเลี้ยวเข้าโค้งหรือเร่งแซงได้ค่อนข้างดีโดยสรุปแล้วเนี่ยก็เป็นรถยนต์ SUV คันหนึ่งที่ยังน่าใช้งานอยู่นะครับแม้ในตลาดเนี่ยจะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นมามากมายเนี่ยแต่ในเรื่องของความอเนกประสงค์พื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางกว่ารวมถึงเครื่องยนต์ตัวใหม่เกียร์ตัวใหม่แล้วก็ระบบการขับเคลื่อนที่ให้มาเป็นเกียร์ CVT แล้วเนี่ยรถคันนี้มีดีไม่แพ้ใครเลยครับ Honda CR-V ใหม่นี้นะครับสำหรับตัวท็อปที่เรานำมาขับกันเนี่ยสนนราคาตั้งไว้ที่ 1,580,000 บาทนะครับตอนนี้เนี่ยลงโชว์รูม Honda ทั่วประเทศแล้วใครที่สนใจคิดจะหารถรูปแบบนี้ไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับไปท่องเที่ยวในวันหยุดได้บ้างเนี่ยก็แวะไปดูกันได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศนะครับ
Yeah. I'm a freak, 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 freak. I'm a freak, a freak, a freak. I'm a freak. Yeah. I'm a freak, a freak, a freak. I'm a freak, freak. I'm a freak, I'm a freak, I'm a freak. Yeah. I'm a freak, I'm a freak, I'm a freak.